เบลเบลเบลมา
เอาพ่อมาด้วยเร็ว
เคมาเคเค
อะไรยังไงเดี๋ยว
อ่ะเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง
พี่ๆอย่าเพิ่งรีบกลับกันนะคะ
วันนี้
เพราะวันนี้
วันนี้จะได้กินอะไร
ถูกอ่ะคือหนูไม่ได้ติดสินบนนะคะแต่ว่าอยากขอบพระคุณจริงๆ เพราะว่าพี่ๆทุกคนน่ารักมากคอยแบบดันแสให้พวกเราตลอดเลยไหนๆลูกก็
อ่ะ
ไหนๆลูก
ก่อนอื่นเลยถามคุณพ่อก่อนความเฟมัสของลูกสาวเมื่อคืน
เออ
ได้ดู
ตื่นเช้ามาไถ feed นะมีแต่อาร์มที่มา
ถูกคือจะบอกว่าชีเป็นการขึ้นมาจากแบบว่าอะไรไฮดรอลิก
ไฮดรอลิก
เออชีเสิร์ฟเพลงตัวเอง แล้วเขาบอกว่าร้านนี้คือแน่นมาก คนนี่คือยืนแบบต่อตรงต่อตัวโต๊ะเต็มกันหมดเลย
อ่า
ภูมิใจในตัวลูกพ่อ
ใช่ ภูมิใจมาก แต่ว่ารู้ไหมคะว่าเมื่อวานนะคะแฟนคลับส่วนใหญ่จะเป็นพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ ส่วนใหญ่ที่ที่อาร์มถ่ายกลับมาเป็นพี่ๆสื่อมวลชนหมดเลยที่อยู่หน้าเวทีใช่ค่ะ นี่ยังงงว่าพี่ๆมาไหวกันได้ยังไงเลิศ
ไม่แต่เอาจริงๆรู้หรือเปล่าเมื่อวานอ่ะเขาไม่ได้ไปดูอาร์ม
มาก ใช่เมื่อวานนะคะ น้องอเล็กได้ทำการ Star is Born แล้วอเล็ก
อ่ะ
วงอาร์มชูค่ะ
ไม่จริงเขาตั้งใจมาดูลูกเรา
อาร์มหล่อ เขาบอกอาร์มหล่อมาก
เขาบอกว่าอาร์มหล่อมากเมื่อวาน
เขาตั้งใจมาดูลูกผมครับ
ถ้าถ้าบอกว่าหนูหล่อมากงั้นหนูเริ่มเป็นทอมเลยละกัน
มั่นใจ เราต้องมั่นใจสิ
หนูเป็นทอม
เราเราต้องมั่นใจ
แต่เมื่อวานหลายคนเขาถามหา
ยังไง
ทั้งพ่อและแม่เลยทำไมไม่มาเชียร์ลูกสาว
คืออย่างนี้คืออย่างนี้
อ่ะหนูอธิบาย
อ่ะขออนุญาตแจกแจงนิดนึงว่าเราอะอยากไปมากๆ
อ่า
แต่เราไปไม่ได้
ใช่
คือด้วยความที่เรามันมีตำนงตำแหน่ง
อ่า
พอเราจะไปปุ๊บทีนี้มันเริ่มวุ่นวายลามปาม
ใช่
อ่า
ห้าแสนห้าแสนเท่านั้น
เออเขาบอกว่าห้าแสนเท่านั้นถึงจะไปได้
เก่งราคาเก่งราคา
เป็นการเอออะไรนะ
เก่งเก่งราคา
เก่งราคา
ถ้าอยากได้สุดคุ้มต้องมันต้องนิดนึงนิดนึง
เมื่อวานมันเป็นงาน flash
คืออย่างนี้คือทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่าสมมติว่าอ่ะน้องอาร์มอุตส่าห์แบบว่าลดราคาให้แล้วอะในราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วเสร็จปุ๊บถ้าได้ตัวกชเบลแล้วตัวพี่เชลไปด้วยอีกป๊าป๊าก็อาจจะเอ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะ มันก็เริ่มจะแบบจะต้องมีพี่มีทีมงานไปไปคอยดูลงดูแลเรา มันก็จะวุ่นวายไปอีกทีเนี้ยเพราะตัวลูกเราก็ดังพออยู่แล้วไงเออ
แล้วเมื่อวานมีการแบบว่าพวกมีการแบบ donate มาลัยไหมมาลัยให้ลูกมีไหมเมื่อวาน
ไม่เอาจริง ๆ คือพ่อรวยไม่ใช่ไม่ทัน
พ่อไลฟ์อยู่
พ่อรวยอยู่แล้วเออคือแทบไม่ต้อง donate เลยจริงๆ สามารถให้ได้
แล้วได้ยัง
ยัง
ทำเหมือนอาร์มค่ะ
อ้าวที่เราเรายังติดสินบนกับพี่ๆสื่อเขาแบบไม่มีกำหนดเลย
โอ้ยวันนี้เขามาใช้เขามาให้
เอามาให้แล้วเหรอ
ยัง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 ค่ะ เพราะว่าถ้าหนูให้เป็นสตาร์บัคไปเลยอ่ะ มันก็จะหายกัน หนูอยากหนูหนูอยากมีความสัมพันธ์ที่ติดหนี้บุญคุณกันนิดนึงไปเรื่อยๆ
เราอยากมีไปเรื่อยๆเหรอ
เราจะได้มีความสัมพันธ์ที่ทวงกันตลอดค่ะ
ใช่เจลยังไงบ้างวะ
ฉลาด
นินทาเราเขาบอกว่าเราอะไปทำให้เขาไม่ได้นอน
ก็วันนี้อาไม่ได้กินข้าวอะค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเมื่อวานเห็นเมาแม่ฉ่ำมาก เห็นเมาแม่ฉ่ำมาก บอกว่าเนี่ยไปปลุกไปปลุก หลับอยู่ไปปลุกปุ๊บบอกรำคาญรำอะไรไปหมดเลยเนี่ย คือแบบว่าเฮ้ยลูกอะค่ะบางทีเลี้ยงได้แค่ตัว หัวใจก็เลี้ยงไม่ได้อยู่ละเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะบ่นบ่นเขา
ทำไม
พ่อพ่อหนูหนูเข้าใจพ่อแล้วที่พ่อกำลังจะหลับแล้ว พี่มิเชลก็ไปทำนั่นนู่นนี่ขายของผ่านกล้องอ่ะแล้วเราก็ตื่นอ่ะ
เออ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจไหม
หนูกำลังจะหลับใช่ไหมแล้วมาตบตูดตบตูดเหมือนสะกิดให้เราตื่นกำลังจะกำลังจะลุกขึ้นมากดหัวเราลงอีก
ใช่
แล้วทีนี้มันรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าคือแบบทำอะไรก็เราก็แค่อยากดูแล้วก็จะหลับไป แต่แต่มันแค่แค่ดูไม่ได้ เพราะว่าเขากดหัวเราอยู่
อ๋อ
ในจากการเป็นการยืดให้เราด้วยก่อนขึ้นเวทีหนูงง
ก็อยากให้เขาเป็นนักร้องมืออาชีพ มีการยืดเส้นให้อะไรให้
แต่หนูคอเคล็ดเลย
ไม่แล้วตั้งแต่หลังมงมาเนี่ยทั้งเชลแล้วก็กชเบลเนี่ยได้มีการ train ลูกสาวแล้วไหมเพราะเขาบอกว่าอยากเป็นดารา
คือจริง ๆ มันก็เป็นเรื่องของของความ A Star Is Born ที่อยู่ในตัวเขาอยู่แล้ว
เออ
ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่มี
มี
เอามี เพราะว่าเขาบอกว่าเขาว่าสวยได้แม่ อันเนี้ยก็กำลังหาอยู่ว่าอยู่ตรงไหน ต้องลองเอาจริงป่ะต้องบอกว่าแม่กับลูกเขาสนิทกัน สนิทกันมากกว่าพ่อ เพราะว่าตัวพ่อทำงานทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวอย่างเดียวเลย เมื่อวานเขาก็ได้อยู่ด้วยกัน ตัวเราก็ไลฟ์สด ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
นี่นี่เป็นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
เอางี้ถ้าในเรื่องความ A Star Is Born หรือเรื่องความแบบ train ลูกสาวในการเป็นดาราเนี่ยอาจต้องลองถามแม่เพราะแม่อาจจะแบบว่ามองเห็นตรงนี้
หนูรู้แล้วค่ะหนูรู้แล้วค่ะ เรื่องนั้น
ยังไง
หนูเห็นที่แม่ที่แม่จุ๊บกันกับปอย
ทำไมไม่พี่ยังไม่รู้เลยว่าซีรีส์ฉัน on
ในในในซีรีส์อะหนูหนูเห็นมาคร่าวๆแล้ว
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
พอพูดปุ๊บเนี่ยหนูขออนุญาตออกไปร้องไห้ก่อน
ไม่ไม่ไม่ก็คือซีรีส์
ถ้าอยาก
ไปก่อน
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องไปดูนะคะเพราะว่าหนูเห็นมาแล้ว
ซีรีส์เรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กค่ะ
ในเฮียบอกไม่ชอบเด็ก ในเฮียบอก
ไม่เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเองเลย นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะแต่ก็มี trailer ออกมาแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าให้ให้พ่อให้ลูกดูเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างจะรุนแรงค่ะ ก็
trailer คืออะไร
ตัวอย่างตัวอย่างหนัง
ก่อนจะสอน Star Is Born สอนภาษาอังกฤษก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาพูดเก่งนะ
เย่เย่
เออทักทายกินกาแฟ
เหรอ
Hello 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 hello
หรอหรอเมื่อคืนเป็นไง joy ไหม joy
ทำขาดมากเลยนะ
ยังไงคะเล่าให้ฟัง
ขาดเขาทำดีมาก
คือแบบว่าเอาใจแฟนๆไปเลยทั้ง
เอาอยู่
เอาอยู่เลย
นี่แล้วเมื่อคืนเขาได้ติปเยอะนะ ได้เช็คกันบ้างหรือเปล่า
นี่ต้อง
โยนเน็ต
กระเป๋าเลยนะ
ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วนะ
เออเอาแล้วนี่เนียนเลย
เขาบอกว่าลูกที่ดีเนี่ยต้องกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ลูกที่ดีเนี่ยต้องหาเงินมาให้พ่อให้แม่ ตอบแทนบุญคุณที่เลี้ยงดูมา
ก็เลยก็ดีเลยเพราะหนูกำลังจะเข้าเรื่องการขายงาน เพราะฉะนั้นเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
จ้างหนูเยอะๆนะคะ หนูจะได้หาตังค์มาเลี้ยงกาแฟพี่เสือ มาเลี้ยงพ่อกับแม่หนู
อ๋อ
พี่เบลกับพี่เชล
ขอลงอก
และหนูก็จะได้พาเพื่อนไปทำงานด้วย
เออ เห็นว่าวันนี้ก็จะไปเล่นที่
อีสานรำเพลิน
เด้อ
น
เมื่อคืนเมื่อคืนหลังจากเล่นเสร็จอะเช้ามาบอสไปคุยงานให้เลยนะ
ใช่
เธอจะมีงานใหญ่
หนูเห็นบอสบอกว่าสายเข้าเพียบเลย
ใช่
แล้วหนูก็ฟังไปเรื่อย สายเข้านั้นก็คือลูกค้า cancel
แล้ว
เขาจะจ้างอเล็ก
แล้วงานบุญบั้งไฟงานนี้เรารับไหมลูก
งานบุญบั้งไฟอะไรก็รับปกติค่ะ งานแห่ธงแห่เทียน กาชาดงานอบตงานอะไรรับหมด
ไปหมดเนาะ
งาน
ไปหมดไปหมด
ไปหมดค่ะ แต่ว่าเราจะไปแบบแบบราชชุดราตรีนิดนึงค่ะ
เสียใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อคืนอ่ะคือเบลเป็นคนที่ชอบไปร้านโฟกพระนครอยู่แล้ว แล้วก็อีสานลำเพลินนี่คือไปบ่อยมาก ทีนี้เนี่ยพอเรารู้ว่าแบบเราแบบไปไม่ได้อ่ะเราก็เสียใจเพราะน้องอามบอกว่าอุตส่าห์เตรียมเพลงเด้อเดียงดังไว้ให้ด้วย
ใช่
ก็กะว่าจะยื่นไมค์ให้พี่เบลแบบเด้อเดียงดังอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไม่ได้ไปเลย
เมื่อคืนมีชื่อเรา
มีมีชื่อหนู
ในสคริปต์
อ๋อมี
จริงเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ้าว
ไม่แต่ถ้าอยากฟังมา fan con อ่ะขาย fan con
ถ้าคือสคริปต์ของพี่เบลอ่ะคือมันมันจะเป็นในวันที่ ยี่สิบหก นี้
อ่ะทีนี้ถามเบลหน่อยดราม่าที่เกิดขึ้นช่วงระหว่างขอบคุณสื่อ
ยังไง
ที่เขาบอกว่าเราชอบพูดแทรก
อ๋อ ก็มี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 อยู่ มีอยู่มีอยู่ คือมันเป็นช่วงระหว่างแบบว่าการปรับตัว แล้วก็การตื่นตระหนกจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ใช่หนูมองว่ามันน่าจะเป็นเอฟเฟกต์จากจากเอ่อ after shock ค่ะ คือพอแผ่นดินไหวเนี่ยเซลล์สมองหนูฝั่งซ้ายอ่ะมันมันเคลื่อน พอมันเคลื่อนปุ๊บหนู delay พอเพื่อนพูดปุ๊บหนูแอะแอะแอะหนูเผลอ อันนี้หนูต้องต้องขออภัยจริงๆ แต่ว่าสังเกตได้จากรายการแฉว่าพี่มดดำก็ไม่ได้พูดเลย แล้วก็เอ่อการสัมภาษณ์วันนี้ก็ดีขึ้นนะคะหนูก็มีสติปัญญาที่แตกฉานเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มดีขึ้นจากการได้รับการฮิวใจจากพี่มิเชล
แต่เราไม่ได้นอยอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ก็เป็นการปรับปรับปรับปรุงตัวจาก feedback เราก็เป็นคนที่อ่ะศึกษาพออ่านปุ๊บดูปุ๊บเรากลับไป recheck เออจริง ด้วยความที่เราแบบอยากพูดไงเออเพราะเราเป็นคนพูดเก่งไว้แบบต่อยหอยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บางทีมันเป็นการช่วยพูดนะคะบางจังหวะมันเป็นการช่วยพูด แต่ว่าบางคนบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันการพูดแทรกหรือเปล่าแต่สำหรับตัวเชลอะที่เรายืนอยู่กันสิบเอ็ดคนอะเรารู้สึกว่ามันคือการช่วยกันพูด แต่พอเอิญว่าไมค์อาจจะอยู่กับเขาเลยได้ยินเสียงเขาซะเยอะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวก็มองว่าเดี๋ยวค่อยๆ ปรับกันไปเพราะเราก็ skill พิธีกรอะไรเราก็มีไงมันอาจจะอยู่ใน
อะไรอย่างนั้นก็จริงๆต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะพอดีว่าไมค์มันจะชอบอยู่ center จะส่วนใหญ่ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอ็นดูด้วย ฝากดูเอ็นแน่ เอ็นไก่ทอด
อะไรแบบนี้
ยังไงหนึ่งหลังจากคอนเสิร์ตเมื่อคืนก็มีการไปเปรียบเทียบกับเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ย
เปรียบเทียบมันมีมาตลอดอยู่แล้ว ทุกอย่างมีการเปรียบเทียบอยู่แล้ว ขนาดเงาะผลไม้ทุเรียนก็ยังมีการเปรียบเทียบอันนั้นร้านนั้นถูกกว่าร้านนี้แพงกว่า
เออ
ใช่ไหมคะ
ที่พูดถูก
มันอยู่ที่ความชอบเหมือนเหมือนตำบักหุ่งที่บางคนไม่ชอบใส่ปลาร้าบางคนชอบตำไทย ใช่ค่ะมันก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน
ใช่ มันก็เหมือนกับที่อาร์มชอบพี่เอมแต่พี่เอม
ไม่ได้ชอบอาร์ม
เขาอาจจะมีใจไม่เป็นไร
พี่บอกว่าเหมือนอนุบาล
เราเดี๋ยวพ่อช่วยเดี๋ยวพ่อช่วย
การเปรียบเทียบครั้งนี้มันมีนอยไหม
ไม่ได้อ่านค่ะคือซึ่งซึ่งหนูอะต้องบอกแล้วว่า ซึ่งหนูต้องบอกแต่ว่าหนูบอกไปแล้ว อย่างที่หนูบอกไปว่าหนูอะทำความเข้าใจกับกับเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆ เราเข้าใจแล้วว่ามันอ๋อมันจะมีแบบนั้นแบบนี้ เราก็ไม่ได้หน่อย เราเราเข้าใจว่าคนที่มองมาอาจจะมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์ได้ หรือว่าเปรียบเทียบได้ได้เลย แล้วแต่ทุกคนเลยแต่ว่าเรา happy ก็พอค่ะ
ต้องทำรับมงมาก
พอพอวันนี้แสงมันส่องมาที่เราเรามีตำแหน่งมีมงกุฎมันก็มีคนยกมาเปรียบเทียบกันอีกแล้วอะไรเงี้ยมันไม่จบสักทีอะ
ค่ะ ก็คือมันเป็นอะไรที่ห้ามไม่ได้เนาะพี่เชลเนาะพี่เบลเนาะ
ถูก
มันห้ามไม่ได้เราก็ห้ามคอมเมนต์ห้ามห้ามโซเชียลไม่ได้ ใช่ค่ะ
ถูกต้องโซเชียลก็เขาก็มีหน้าที่ในการวิพากษ์วิจารณ์กันต่อไป ส่วนของเราเนี่ยก็คือมีหน้าที่ทำงานต่อไปเช่นเดียวกันเออ
ถ้า ถ้าถ้าในมุมมองหนูตราบใดที่แฟนคลับหรือว่าโซเชียลยังยังพูดถึงเราอยู่ นั่นก็แปลว่าเรานั้นมีกระแสที่ตอบโจทย์ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
สวยมาก
ต้องขอบคุณที่ใส่ใจพวกเราทุกคน รักนะคะ
รักทุกคนนะคะอย่าลืมอย่าลืมนะคะทุกคนมาดูคอมเมนต์เยอะๆเลยจะได้ engage
อ่า
ติดตามได้ที่เข้าด้อมเลยค่ะ
เอาความนี้ก่อนความนี้ก่อน
ใช่มีกระแสที่ตอบโจทย์เขาใส่ใจเรา